ไปเก็บผักมาค่ะ ยอดหม่อน มันมีลูกเล็กๆเต็มต้นเลย เครื่องต้มยำกับหน่อไม้ดอง Beautiful summer in Bangkok. ต้มยำอีกแล้วกินไม่รู้เบื่อ ใส่ทั้งใบหม่อนและกะเพราด้วย น้ำแข็งต้องมา ผักใส่เปลือเยอะๆ มาหน่อไม้ดองต้องทำแผ่นใหญ่ๆถ้างั้นมันมองไม่เห็นนะ อืม บางเจ้าก็ทำฝอยฝอย ยามมาขายก็ใส่ถุง ลอยน้ำอ่องลองอ่องลอง จ้ะพี่น้อง มากินเป็นเพื่อนปริดาหน่อยแล้วรับสมัคร ผู้ช่วยรับประทาน สามอัตราพอรวมปริดาเป็นสี่อัตรา ทำอาหารเนี่ยปริดาจะทำน้ำไม่ค่อยเยอะมากนะ มันหมายถึงเครื่องปรุงอะเนาะเออเราก็เอาพอสมควร โอ้ยโอ้ย ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ กินเบิร์ดบอเบิร์ดอยู่แล้วเอ้ย มาทานข้าวกับปาริดานะคะเพื่อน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 ๆทุกท่านท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามท่านผู้แชร์ท่านผู้กดไลค์ เพื่อนเพื่อนชาวทั่วโลก มาทานกับปาริดานะคะ เนี่ยปาริดาจะให้ดูนะปาริดาชอบตรงนี้ที่สุดเลย เอ๊ะปลายเหมือนมันเป็นซี่โครงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วมันก็จะมีกระดูกอ่อนแล้วก็จะมีมันมันก็จะกรุบกรุบกรุบอร่อยมากๆดอกลั่นทมหรือว่าดอกลีลาวดีเนี่ยหอมมากๆเลยอ่ะ nice aroma flower พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยน้องฮอนอยู่ด้วยเนี่ย อืม อือหือ อยากจะบอกว่า สวรรค์ชัดๆ อันนั้นนะเดี๋ยวปาดาจะกัดให้ดูนะ โอ้ย ว่าแต่มันมีกระดูกอยู่นิดนึงนี่ เอ้า กินโชว์ไม่สะดวกเท่าไหร่เด้อ ไม่ได้เอามีดมาตัดพอ อืม จะกินโชว์เท่าไหร่อ้าว อืม โอ้ยมันก็เป็น ชิ้นเดียวกันเนาะ โอ้ย อืม อืม อือ อร่อยจนพูดไม่ออกแล้ว บางคนอาจจะไม่เคยกินใบหม่อนเนาะ ถามว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันเหมือนไม่มีรสชาตินะ แต่มันอร่อย อ้าว เออ มันบอกไม่ถูก อืม มัน มันมีรสชาติแหละ แต่มันไม่ ไม่ค่อยชัดเจนว่ามันคือรสอะไร สรุปก็คือรสอร่อยนั่นแหละ <laughs> ลองไปแย่งตัวไหมกินเด้อพี่น้อง อืม ต้นเล็กๆนะ เขาตัดมันเป็นทรงพุ่ม ลูกเต็มต้นเลย <laughs> แต่เราไม่ไปเก็บลูกหรอก เราเอาแต่ยอด แต่เขาไม่หวงอะ บางบ้านก็หวง บางบ้านก็ไม่หวง วินมอไซค์อ่ะ ข้าง ข้างอพาร์ตเมนต์เขาทำเอามาปลูกเป็นผักสวนครัวเลย มีข่า มีกะเพรา มีอะไรเยอะแยะเลย เขาก็บอกให้มาเก็บ เอาไปกิน เราไม่กล้า ยอดมะขามอ่อนก็มี เราคิดว่าถ้าเราไปเก็บนะ เราก็จะยื่นให้เขาสักยี่สิบบาท เขาคงไม่เอาหรอก แต่เราจะยัดให้เขา เพราะว่ามีคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่ดูแลแบบรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย อื้อหือ หยุดไม่ได้ ขอเบรกลาเพื่อนๆนิดนึงนะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมน่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความเจริญความเพลิดเพลินใจ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อวยมาอ่างกันอีกแล้วนี่ ธรรมดา มีของกินก็อ้าง <laughs> กล้วยลูกละเจ็ดบาทพี่น้องอยากเห็นเลยขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.